อยู่ซีหลังดิอยู่ดูหลังอ่ะเข้าใจไหม
เออ
ไอ้สัตว์ ว้า
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ย
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ เหี้ยเกือบตาย ไม่น่าจะมีมั้ง ไอ้เหี้ยชักเป้าอ๋อบอลอ๋อ
เหี้ยถ้าไม่ขนาดนั้นเหี้ยไม่ยาวขนาดนั้นวะนะ
เหมือนชักเลยโอ้โอ้โอ้ ไปอ่ะหิวให้หิวไม่ได้เหี้ยหิวไปแล้ว
ไม่น่าแฟงละ
บล็อกด้วยเหี้ยได้ไงวะ โอ้หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุนอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่ง
ไงวะคาโดเน
ตว่ามันคนดูข้างบนอยู่
เออ กูกูไม่ง้อมันแล้วครับแชท <laughs> กูไม่ง้อมันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยยืมปืนหน่อย
ยังทำทำดิ
อ้า โอ้ เออนี่ไงได้แล้ว
บอลแม่ง
เชี่ยมึงดูฝั่งบีมบีมฝั่งเรากับฝั่งนั้นดิโคตรเก่งฝั่งนั้น
เอ้าน้
ฝั่งเราอย่างกากอะไอ้เหี้ย
User disconnected from your channel.
ำไอ้ดีกูใครเข้าไอ้ดีกู
เข้าไอดี คนเข้าไอดีอ่ะผู้เล่นคนที่หกไอ้สัตว์
เฮ้ย ไอ้แบงค์ กูโทรหาเลยกูโทรหาเลยฮัลโหลแบงค์ มึงเข้า Valo ไหมไอ้สัตว์แม่มึงตายสัตว์
เขาไม่มีรหัสเล่นเหรอหรือไง
มันขอเล่นรหัสกูเพราะเพราะว่ารหัสกูเป็น skin
ไม่มี หลังมา อ๋ออันเนี้ย
มาอยู่ไหนอะ
อยู่อยู่อยู่ในไซต์ ทำดีมาก
ไอ้แบงค์มึงเล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยโหลโหลเพื่อน
น้ำมันแต่งทำอะไรครับเนี่ย
รีบรีบรีบจบป่ะแบบปวดขี้อ่ะ
ฮะอ๋อได้ได้ได้โอเคโอเคโอเค
เอ้ย
ได้เลยได้เราว่านายเราว่านายควรไปขี้ว่ะ
มือสั่นเลย
นายขี้นะนายอันนายอันขี้สุขภาพไม่ดีนะเราขอแนะนำให้ไปขี้เลย
กดคิวมันไม่ดีวะ
ตีตาครับตีตา
ไม่ก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าไม่ออกเดี๋ยวสวนนะบอกไป
แต่คนในที่ผมบอกถ้าถ้าคุณไม่ถ้าคุณถ้าคุณไม่รีบไปขี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะสวนตูดให้อ่ะ
น่ากลัวจัด
น่ากลัวจัดดิ
แว้นมาหาแม่มึงไอ้สัส
เฮ้ยมันแว้นมามันแว้นโอ้ยเกือบตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งถือระเบิดอยู่ดีมันไม่ยิงมึงตายเมื่อกี้
มอลลี่นะมอลลี่มอลลี่มอลลี่
เฮ้ยอะไรอ่ะโป๊
วิ่งได้ไงวะ
โคตรฟุกอ่ะ
แฮกเกอร์แมนแคมนะ
อย่าไฟตายอย่าไฟตาย
ดูอยู่ดูอยู่
ตายตายตายแน่ไอ้เหี้ยเนี่ยตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยตัดเอ็ดไม่ได้ว่ะแม่งหมั่นไส้ว่ะ
เหี้ยเดี๋ยวจะเหี้ยเดี๋ยวจะเข้าไปตัดเองไอ้สัตว์
อะไร
กูเห็นถือกระบองเข้าไปเลยไอ้เหี้ย
ผมหมั่นไส้เฉย
ไอ้แม่
คนคน
เหมือนมึงตัดเอ็ดกูอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์อันอันนั้นมันแรงไอ้เหี้ยอันนั้นมันแรง
เฮ้ยก็อยากโชว์เทปแรงบ้างอ่ะจริงด้วยจริงด้วยโอ้โหหน้าขี้แตกเนี่ย
นายเราขอโทษว่ะ
เหลือพี่บอร์ดกัน
เราขอโทษนายไอ้เหี้ย
ผมทำเต็มที่แล้วอ่ะโทษโทษให้ลิงก์ไปแล้วอ่ะลิงก์ลิงก์ลิงก์ของ
คีย์บอร์ดเลยนะโอเคโอเคได้
มันจะมีรุ่นรุ่นรุ่นบลูทูธบลูทูธจะแพงกว่ากับรุ่นไม่มีบลูทูธรุ่นไม่มีบลูทูธจะถูกกว่า
เฮ้ยบลูทูธโหมดเหี้ยอะไรไม่ใช่ลำโพงสัตว์
บลูทูธโหมด
บลูทูธโหมดดูว่าเอ็ดดี้ไปได้ดูแล้วมึงเตรียมได้เลยมึงเตรียมขายทิ้งได้เลย
สามเก้าเก้าเลยเหี้ยราคานี้
มันไม่ไหววะ
ไอ้นาย
เป็นขาบ
จริงจริงอันนี้คือแบบเริ่มละ
เกมหมาไอ้เหี้ย
พี่หลุดยัง
จบแล้วเพื่อนนิดนึง
ถ้าภาษาอีสานกูเรียกว่ายุ่มหูดากอยู่
มึงลองถามมันเลย
ระวังเก้าอี้เปิดเขี้ย
นายมีเก้าอี้กี่อันลองเก้าอี้เลย
มีตัวเดียวเลยดิตอนเนี้ย
เดี๋ยวดีนะ
นายต้องบอกลางเกมตรงนี้อะถ้าเรา
เฮ้ยใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสองตาอีกสองตา
มา
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้หลุดละใกล้หลุดละ
เกม
ขี้แม่งสโมองให้ไม่ได้ระยะสโมองดีใกล้ค่ะ
สวยใครครับเนี่ยเก่งเกิน
มึงก็รู้หลังอุ้ย
ดูเจ้า
ไอ้เหี้ยนายนายฝั่งฝั่งตรงข้ามมัน
ไหนวะ
ฝั่งตรงข้ามมันวิ่งหนีไม่ให้นายไปขี้อ่ะชิบหาย
โคตรเหี้ยเลย
เรื่องงานมาแล้วไงแม่งยีเวลาอีก
แม่งยื้อ
ห้าสิบวิ
นายฆ่ามันนาย
ทามัน
มันเจ็บแล้ว
ตาเดียวเองเพื่อน
ได้ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
จะขี้หลุดตุ่นแล้วเนี่ย
กูยอมแพ้ตอนนี้เลยไหม
เออเราก็ยอมแพ้เนี่ยมึงก็ทำเขาขำเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวขำไม่ขำมาขี้หลุดแล้วไม่หา
ขำแล้วขี้หลุด
เขาเขาอยู่ไม่เปิด
ใกล้ยัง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 
นิดนึงไหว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 ครับไหวไหวเพื่อนทิว
ชีวิตเราต้องขี้นะถ้าเราอันขี้ท้องจะผูกนะ
ท้องผูกนี้ไปไปไปอุปะนะ
อะไรนะ
ท้องผูกไปอุปะได้ปะปะปะสีรถอะไรเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ จัดมันโชว์ให้โลกรู้ว่าน้ำกะทิที่ผ่านล็อกช่องเป็นยังไง
เป็นอย่างนี้ไงเฮีย
ไอ้เหี้ยเล่นก็ต้องเล่นให้ชนะขี้ก็ต้องขี้
เฮียเราสงสารเลยขี้ขี้ก็มาเกมก็ตึง
ขี้ที่ไหน
ขี้ที่ไหนส้มอยู่ในนาขี้จะรักถ้าไม่รีบไป
ส้มอยู่ในนะ
ในไม่ว่าจะไม่รีบไป ส้ม
ตอนนี้
ขี้
ไม่ขอนอกเวลาเหมือนเคาน์เตอร์
จะไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวแฟนเราคัดเลยนายดูเลย
รอรอรอดูอยู่รอรอดูอยู่ เพื่อเพื่อเพื่อขี้
ขี้นะขี้ขี้
ไปกี้เลยไปกี้เลยไปกี้เลย
ไปวิ่งไปวิ่ง
ขี้ที่ไหนแล้วตอนนี้
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย what the fuck face
ดีครับ
เฮ้ยแฟนอันนี้อันนี้แฟนผมแฟนผม
กูนึกอยู่แล้ว
ทางอ้อมน่ะ
กูนึกแล้วไอ้เหี้ย
ที่คุณ
ไหวเพื่อนไหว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 
มันได้ใจเหรอหน้าหน้าเขียวยังอ่ะ
ไปกี้เลยไปกี้เลยไปกี้เลยไปเลยไปเลยไปเลยมึงออกเกมเลย
เกมเลยเกมเลย
วิ่งเลยเพื่อนวิ่งเลยก่อนก่อนจะเสียงเกง
อย่าเลิกกันเลย